พี่โน้ตผมถามนิดนึงนะพี่เล่นตลกจำได้ไหมว่ากี่ปีแล้วเริ่มต้นแบบสักปีพศอะไรฮะ
ก็เท่าอายุลูกชายฮะ
30 กว่าปีแล้วนะ
30 กว่าปี
โอ้โหเป็น
คือคลอดลูกชายคนโตโน้ตจูเนียร์มาเนี่ย
ครับ
ผมก็
เริ่มเป็นอาชีพตลก
เชิญยิ้มเลย
ตั้งเชิญยิ้มเลยพี่แต่ตลกของพี่นี่คือหมายว่าเวลาจะเล่นนี่ต้องมีการเตรียมกันแบบ
คือมันมีพื้นฐานพูดง่ายเหมือนเล่นบอลน่ะ
ครับพี่
ทีมบอลมี 11 คนตลกจะมีกี่คนกันแล้วแต่ทุกคนก็มีตำแหน่งของเขาไงจะรู้
ครับ
อย่างผมเนี่ยเหมือนเซนเตอร์เป็นตัวปู
ครับ ตัวปูตัวจ่าย
ตัวล้วงลูกมาผ่านแดนนู่นแดนนี่มาส่งให้นักกิ๊กนักกิ๊กยิงตุ้มเข้าประตูอันนี้เขาเรียกตัวตบ
โอเค ปั๊บยิงไอ้ตัวนี้ตัวยิง ตัวตบโอเค
ตัวตบ
มันมีตำแหน่งพอ
แต่มีสดบนมาด้วย
มีสดด้วยแต่ถ้าหากว่าสดขนาดไหนก็ต้องจำไว้พอไปเล่นที่ที่3ที่ที่4เคยเล่น1 2 3 4บางทีมันมี11เข้ามาแทรกตรง4 เอา11 มาใส่ตรงนี้เลยยก
ครับ โอ้โห
แล้วพี่จะจำได้หมดได้ไงอ่ะ
ตัวอย่าง โอ้ยมันก็ต้องมีคนคอยจดคอยติ๊กคอย
นี่
ในบนเวทีเนี่ยเหรอพี่หรือว่าไง
อะไร เขาจะนั่งอยู่มุมเวทีเลย
ไม่ได้ขึ้นเวที
ไม่ขึ้น
คอยจดเลยว่าเล่นอะไรบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำจะมีน้ำแข็งหนึ่งกระป๋องตั้งอยู่ตรงเขาก้มหน้าก้มตาเอาหูฟังอย่างเดียว
ครับครับ เพื่อ ว่าเล่นอ๋อว่า
ว่าจด
เล่นอะไรนี่มาเรียงกันระดับไงอย่างเงี้ยเหรอพี่
เป็นเรื่องเป็นราว
เล่นที่ร้านอะไรวันที่เท่าไหร่พศอะไร
จริงอ่ะ
พี่จะเสียงสูงทำไมเล่า
ผมกลัวไม่เชื่อไง
เชื่อ
ที่จดเนี่ยชื่ออะไร
มาอยู่ผมใหม่ๆชื่อพงษ์นี่ผมบอกเอ้ยพงษ์
เดี๋ยวมาอยู่เป็นชื่อพงษ์
ครับ
ทำไม
แล้วมันจะเป็นชื่ออะไร
แล้วอยู่นานๆไป
อยู่นานเอ๊ะพงษ์มันไม่เป็นสิริมงคลผมชอบเปลี่ยนชื่อให้คนไง
เปลี่ยน อ๋อโอเค
ผมก็เลยให้มันดูยิ่งใหญ่เป็นพงศาวดาร
จากพงษ์ ทุย
โอ้ยแล้วก็ใหญ่ไป
มันดูน่าค้นหาไหม
ดูยิ่งใหญ่ดูยิ่ง
ใหญ่มากมันดู
โอ้ย
เจออะไรไหมพี่
ฮะ
พงศาวดาร
หน้าตาแล้ว เชื่อได้ก็ไม่รู้เนี่ย
บอดี้การ์ดเปล่าเนี่ย
อะ
บอดี้การ์ดพี่เปล่า
โอ้ยผมจะไปมีเรื่องกับใคร
ไม่มีนะพี่
เดินตบแขก3 ครั้งเอง
นี่ตลกมาเฟีย
ตอนนี้ถือว่าทำงานพี่โน้ตถูกไหมฮะ
ถูกครับ
นะแต่ก่อนทำอะไรมาก่อนฮะ
เป็นเด็กเสิร์ฟครับ
ที่ไหน
ร้านเหรอ
ดาราคาเฟ่ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่
โอเคโอเคโอเค
ไงเขาไปเล่นไงสมัยก่อน
แล้วถึงขั้นลาออกเลย
ไม่ถึงขั้นลาออกครับ
ฮะ
ก็ทำงานทุกวันก็เจอหัวหน้าเขาเล่นทุกวันก็ไปรู้จักกับผู้จัดการคุณหลังพี่หลังเขาชวนบอกเฮ้ยไปอยู่ไหม
ฮะ
เราก็รายได้ดีนะเฮ้ย
ให้มาเป็นตลกเลยเหรอ
ดีกว่าเด็กเสิร์ฟอีก ยังครับบอกไปทำงานในคณะก่อน
ทำอะไรก่อนไป
ยกของ
ยกของ
ใช้คำว่ารายได้ดีนะเฮ้ยเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กเสิร์ฟเราได้ประมาณสักเท่าไหร่
ครับ เงินเดือน500ครับ
โอ้น้อย
สมัย
ทิป
น้อยว่างั้น
โอ้
อย่าไปหวังทิปบางทีก็ได้ไม่ได้บ้างครับ
30 ปีนะ
500น้อยไปเดือนละนะจริงๆแล้วอยากจะมาทำงานกับพี่โน้ตหรือว่าจริงๆเพราะเงิน
ครับ ผมว่าสองอย่างครับ
เอาสองอย่างสองอย่าง
อยู่เป็น
คือ ได้ถ้าได้เล่นตลกก็ดี เพราะคนชอบไหมครับ
ใจอยากเล่นตลก
ครับ
นี่ไงผมว่าใจอยากเล่นตลกเพราะว่า
อ๋อเผื่อเอา
เพราะเราจะเห็นทุกวันครับ
นี่ไงเขาบอกอ่ะ
เพราะยุคหนึ่งตลกรายได้ดีไง
ตลกนี่ดูแววนิดเดียวมันไม่ได้แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่ได้คือมันหิ้วกระเป๋าดีกระเป๋าอะไรกระเป๋าอุปกรณ์
ครับ
ครับเขาก็บอกแรกเริ่มก่อนจะเป็นตลกอ่ะเองต้องดูก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆจะไปขึ้นไปเล่นเลยไม่ได้
ครับ
เองต้องดูก่อนทำงานอยู่ในคณะไปก่อน
เนี่ยทุกวันเนี่ย
อันนี้พี่หลังคุยพี่หลังคุยหรือพี่โน้ตคุย
พี่หลังคุยก่อนครับ
พี่หลังคุย
ทุกวันนี้มันก็ยังดูก่อนอยู่ยังดูอยู่นะฮะ ซึ่งไม่สามารถไปเล่นตัวจริงไม่ได้ถ้าเป็นบอลก็ศูนย์หน้าผ้าเย็นแล้วครับ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจนทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นตลกใช่ไหม
ครับ
มันเล่นยากนะตลกมันสอนไม่ได้ครับมันต้องมีอะไรจริงๆ
อ๋อมันไม่ได้มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้
สรุปแล้วเคยได้เล่นตลกไหม
ก็ขึ้นไปแจมเฉยๆพี่โน้ตหัวหน้าเขาเรียกขึ้นไป
นี่ได้แล้วได้ขึ้นไปแล้ว
หัวหน้าเรียกขึ้นไปแต่ไม่ได้ไปพูดอะไรนะครับ ตัวประคองเฉยๆ
ไอ้พงเขาเรียกตัวประกอบเอง ตัวประกอบ
เรียกให้ดูดีเรียกให้ดูดีตัวประคองเหมือนเราประคองเขา
ตัวประกอบมีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่ทำอะไร
ยืนเฉยๆเดี๋ยวหัวหน้าเขาประคองทยอยใส่มาให้เองครับ
เดี๋ยว
ยังไงพี่
ถามจริงพี่วันนั้นทำไมต้องเอาคนนี้ไป
ทำให้ดูหน่อยพี่สมมติเราขึ้นมายืน
คือมันมีนะสมมติว่า
ครับ
นักกิ๊กพระเอกนะ
จ้ะ
นะดูนางเอกเหตุเกิดที่โรงแรม
ปั๊บ
เอาใครดีวะเอาไอเลไอ้งั้นไอเลมายืนตรงนี้เรียกไอเลมา
ครับปั๊บ
เป็นรูปเจ้าของโรงแรมที่เขาติดไว้หลังเคาน์เตอร์
พี่เลเป็น
อยู่เฉยๆทำหน้าแบบตกใจกล้องแบบคนถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะ แล้วก็ไอเลอยู่งี้ก็เรียกไอพงไอพงไปเลยอยู่ที่บนจานน้ำพุดีกว่าเด็กแก้ผ้าแล้วยืนจับอยู่งี้ เราเล่นกันแทบตายคนขำหน้าเจ้าของโรงแรมกับไอ้ตัวน้ำพุเนี่ย อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีบทบาทเลยจับไปตั้ง
ไม่ต้องใช้ฝีปาก
ไม่ต้อง
คือไปยืนตามที่พี่สั่ง
มีอะไรที่ฮาฮาวีรกรรมอะไรของพงนี้ไหม
ของเขาอะ
มีคือขับรถออกจากบ้านผมมันต้องเป็นวงเวียนใช่ไหมฮะ
ครับพี่
มันต้องเป็นวงเวียนมันต้องอ้อมวงเวียน ไปนะหัวหน้าแล้วมันก็ขึ้นวงเวียนไปหัวทิ่มตรงโน้นนะชีวิต
บ้าเหรอ
จริงๆเวียนเลยเหรอขับขึ้นวงเวียนเลยอ่ะ
ทำไมไม่เลี้ยวตามวงเวียนล่ะ
คงไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันไม่ทันคืออะไรทำไมอ่ะ
มันคิดไม่ถูกแล้วไปไง
อ๋อเขาเป็นแบบว่างงๆเป็นคนงงๆ
เรานึกในใจจะมาลาอะไรนักหนาวะ ไปนะหัวหน้า
คือจริงเห็นแล้วถนนมันโค้ง
หรือมัน
ครับ
แต่ว่าจะลาหัวหน้า
จะลา
หัวหน้าครับผมไปแล้วนะครับ หัวหน้า
ไม่ได้มองทางอะดิ
พาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยอะไรเงี้ยตอนนี้ไปอยู่บ้านพี่โน้ตแล้วฮะ
ครับ
ทำอะไรที่บ้านพี่โน้ต
ทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่าง
อะไรที่ชำรุดต้นรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลา
ก็คือคนสวนคนอะไร
เพราะว่าตอนนี้ทีมพี่โน้ตเขาไม่ได้เล่นแล้วพี่ทีมไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นครับ
อ๋อก็คือให้เป็นคน
เราก็เลยไม่ได้จดมุกแล้ว
ก็เขา
ไฟช็อตไฟเสียไฟขาดล้างบ่อปลาครับ
ครับ
อ๋อก็คือจากคนจดมุกตอนนี้คณะไม่ได้เล่นแล้วก็มาเป็นคนช่วยงานที่บ้าน
ก็ช่วยแล้วก็ลูกเมียก็อยู่ที่บ้าน
ลูกเมียเขา
ครับ
ถือว่าเป็นคนสนิท
กี่ปีแล้วพี่กี่ปีแล้วอยู่กันมากี่ปีแล้ว
โอ้โหร่วม30 ปีแล้วนะ
โอ้
ถามได้เลยนะถามได้
มาคนละคำถามเลย
อยากรู้ว่ามีครอบครัวหรือยังคะ
ของเมียมีเมีย
มีลูกยังมีลูกยัง
มีแล้วครับ
เมียเขาอยู่บ้านพี่โน้ต
ลูกสองคนครับ
อะไรนะพี่
ลูกสองคน
พูดดังกว่าหน่อยก็ได้
ลูกสองคนครับ
ดีไหม
ดีไหมคุณหยวน
ทุกวันนี้นี่ป๋ายังให้เงินใช้อยู่ป่ะครับ
ไม่ให้ผมก็ต้องบ่นนะครับ
ป๋าให้เยอะป่ะป๋าให้เยอะป่ะ
ก็ตามอัตราครับ
อ๋อมีเป็นเงินเดือนอย่างนี้นะ
ครับ
เคยคิดจะลาออกไหม
วันไหนทำดีก็มีโป้ครับผม
แล้วที่โป้นี่ไม่ใช่เงินนะ
อะไรฮะ
นี่ไปแก้ผ้าให้มันดู
เอาเงินโป้เข้าไป
ไอ้ยี่
โอ้ยบ้า
ถามแค่เรื่องเงินยังได้มุกโป้เลย
ไอ้บ้า
ไม่ได้โป้เลยดูดิ
อยากรู้อายุเท่าไหร่
อาผัดไทยถามมาเลยอายุใคร
คุณพงษ์
คุณพงษ์อายุเท่าไหร่ครับ
บอกอายุได้ไหม
48 เข้า 49 ครับ
49 ครับ
อุ้ยก็ไม่แก่นะ
ก็ไม่แก่เท่าไหร่ใช่ใช่
ไม่แก่
อยู่กับหัวหน้าเลยไม่แก่ครับ
นี่ เอาละครับผมลุยเลยนะไม่ถามละผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะ
คือคุณพงษ์ที่เป็นลูกน้องป๋าโน้ตตัวจริง หรือสับขาหลอกครับ
ยกพร้อมกันนะตอบพร้อมกันนะ ตอบต้องพร้อมกัน
ตอบ
ว่า ผมบอกว่าถ้าหากว่าพี่โน้ตบอกสับขาหลอกพี่โน้ตโดนก่อนเลยนะ ปรมาจารย์ของผม จะเริ่มต้นด้วยฟันดำคนเดียวเลยทำไมไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อเลยผัดไทยทำไมฮะ
เหตุผลแรกที่ไม่เชื่อคือ
ครับ
พอคุณพงษ์เดินออกมาพี่โน้ตจับตัวเลย เพราะว่าคนถ้าเราสนิทกันมากๆไม่จับอะค่ะ
นี่
เพราะยิ่งสนิทยิ่งจะไม่เข้าใกล้กันเลยเป็นผัดไทยคิดอย่างนั้นนะคะ
เอาหยวนทำไมไม่เชื่อพี่เขา
ผมเห็นสังเกตเนี่ยวิธีการจับสังเกตคนโกหกตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย
ครับ
สังเกตได้เลยย้อนภาพไปดูได้เลยเราคุยตรงเนี้ยพี่เขากระพริบตาไม่บ่อยแต่ระหว่างพูดคุยพี่เขากระพริบตาบ่อยมาก
ทำไมฮะ อ๋อถ้าให้เราเรื่อง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยพูดกระพริบตาอย่างนี้ตลอด
เหรอ
body language คืออะไรคะ
โอ้นี่ทุกคนดูอาการกับกิริยาเลยนะ
เนี่ยแต่ตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยพี่เขาไม่มี
เขาจ้องตาอย่างเดียว
เอามาชวันกรชวันกรเธอบอกสับขาหลอกเธอไม่เชื่อ
ที่รู้สึกว่าหน้าตาเขาดูยังไงก็ซ่อมประปาซ่อมนู่นซ่อมนี่ทำสวนไม่ใช่อะดูจากลักษณะมือ
ต้องอะไรอย่างนี้
อย่างนี้น่าจะเป็นนายตำรวจอ่ะ
ที่เป็นใครคิดเหมือน
พี่น้องฮะผมถามพี่น้องนะฮะคนนี้คือพงษ์เด็กจดมุกตลกของคณะพี่จริงหรือสับขาหลอกครับ
พอคุณพงษ์เดินออกมาพี่โน้ตจับตัวเลย เพราะว่าคนถ้าเราสนิทกันมากๆไม่จับอะค่ะ
วิธีการจับสังเกตคนโกหกระหว่างพูดคุยพี่เขากระพริบตาบ่อยมาก
ที่รู้สึกว่าหน้าตาเขาดูยังไงก็ซ่อมประปาซ่อมนู่นซ่อมนี่ทำสวนไม่ใช่
จริงหรือสับขาหลอกครับ พี่น้องตอบว่า
สับขาหลอก
สามคนโอ้โหวิเคราะห์อากับนี่อยากจะจบจิตวิทยาเลยเนี่ย
มันมายังไงตำรวจสันติบาลสามคน
เลย
เดี๋ยวกันนะไม่ใช่เนี่ยเฮ้ย พี่ครับ
ผมชื่ออุกิจมันการครับ
อุกิจมันการเป็นใคร
ทำงานอยู่สำนักพัฒนาสังคมกทมครับ
เห็นไหม
สำนักพัฒนาสังคมกทมพี่เที่ยวมามี โกหกนี่แบบพี่กระพริบตาจริงเหรอ
ไม่รู้หรอกเจ้าตัวไม่รู้หรอก
ไฟมันเข้าตาแล้วก็
ไฟเข้าตาอ๋อ
นี่ผมจะไปย้อนเทปดูจริงๆนะ
จริงๆตอนนี้ที่คุยกับเราสังเกตกระพริบตาน้อยลงเยอะมาก
เก่ง
ใจเย็นป๋าป๋าใจเย็นป๋า เฮ้ยพอแล้วหยวนไว้หน้าป๋าเขามั้งโอเคขอบคุณตัวปลอมของเรานะครับคุณอุกฤษมันการครับคุณหน่อยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ตัวจริง
ตัวจริงของเราครับคุณพงษ์ของพี่โนตครับ
ชัวร์
ลักษณะคนนี้นี่ออกมามีสิทธิ์เป็นไม่ได้ว่าจะขี่มอไซค์แล้วขึ้นวงเวียน เคยได้เล่นไหมอยู่นะพี่โน้ต
เคยครับ
เล่นเป็นอะไร
เป็นตลกเลยแหละ
บอกมุกที่จดมาสักมุกหนึ่ง
เขียนว่าประคับร้องเพลง
ประคับร้องเพลง
จะขึ้นไปก็ร้องเพลงแล้วแต่เขาจะเล่นแล้วแบบเขาจะรู้เองครับเขาดูแล้วเขาจะรู้
แล้วเรารู้ไหมว่ามุกนั้นมันต้องเล่นไง
ผมไม่จำฮะ
ต้องอย่างนี้
คุณไม่จำเลยเหรอคุณไม่จำเลยเหรอ
ไม่
ไม่
แล้วนี่กระเป๋าจริงๆนะคะ
อันนี้
นี่ไงหลักฐานไง
หิ้วดิ
มันไม่อยู่ครับมันหลุด
นี่พี่กิ๊กเปิดอ่านเลย
สมุดจดมุก
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เป็นหลักฐานว่า
มันมีหลายเล่ม
โอ้ยคลาสสิกมากเลยสมุด
นี่ดูวันที่พี่กิ๊ก
โอ้สุดยอด
เฮ้ยพี่
ลายมือ
พี่จดแบบลายมือแบบเนี้ยบเลยนะผมจะบอกให้นะไม่ธรรมดานะคุณดูโอ้โหนี่จดลายมือนี่ยังกับคัดไทยเลยนะ
ดูวันที่
นี่คือ
คัมภีร์เลยนะ
ตำราโน้ตตลกเลยนะ
จริงๆนี่เป็นคัมภีร์เลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ดูฮะดูเดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับ
มันจะมีวันที่แต่อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่
โอ้นี่
ลายมือสวยไหม
สวยสวยนี่เหมือนเขียนจดหมายส่งถึงเมียต่างจังหวัดแล้วก็โรยแป้งนิดนึงนี่ใช่เลย
โอ้โห
มีเล่นของเขมรด้วย
ครับของเขมรผมก็จะเป็นการเป็นทอล์กโชว์ถ้าของเขมรผมก็เล่าเรื่องตลกว่าสมมติผมจะฆ่าคุณกิ๊กเนี่ยผมไม่ต้องฆ่าคุณให้ตำรวจจับผมไม่ได้ แค่ผมไปหาน้ำผึ้งเดือน 5มา
ทำไมฮะ
มาแช่เย็นๆแล้วเอาเทียนปักแล้วไปไว้ที่หัวนอนคุณกิ๊ก
แล้วผมจะตายยังไง
แล้วคุณกิ๊กเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโม
ครับ
พอก้มลงกราบกราบเราก็เอาขวานนะฟันคอมันให้ขาดไปเลย
เราน้ำผึ้งมาทำไม
น้ำผึ้งไม่ต้องก็ได้
น้ำผึ้งมาทำไม
น้ำผึ้งไม่ต้องก็ได้
นี่แหละของเขมรไง แต่มันจดของเขมรเราต้องเล่นล็อกนี้
เอามาเก็บ
หนังสือดีกว่าเก็บหนังสือ
เก็บถ้าพี่โน้ตตายนะกระเป๋านี่แพงเลยนะ
พี่โน้ตตาย
อย่างผมโจ๊กเกอร์ never die
แล้วขับรถขึ้นวงเวียนจริงๆไหมคะ
เมา
ขึ้นไปทำไม
ครับ
อ๋อพี่เมาใช่ไหม ไม่ได้ว่าจะล่ำลาพี่โน้ตเลยใดๆ
เมาอะไร
บางวันนะหมวกกันน็อกเป็นหน้ากากเนี่ยหันมาหาผมเนี่ยแล้วหน้ากากก็บิด
หมวกหลวม
มองทางไม่เห็น
หมวกหลวม
หมวกหลวม
ให้ขึ้นหมวกถูก
สนุกอะ
แล้วมันจะแบบคนบ้าอะไรถุยน้ำลายไม่เอาหน้ากากออก
คุณธีรพงศ์กำแหงพลขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยที่กำลังจะได้เปลี่ยนลุคละเราก็ศรัทธาด้วยตอนนี้ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรพี่ละ
โอ้โห
นี่มันยาทาเล็บเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
ออกเป็นไหมเนี่ยเป็นไหม
ออกนี่ออกแต่ว่ามันนานหน่อย
พี่ฟันหล่อก็ดูดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเหมือนพี่ถั่วแระมากอ่ะ
พี่ชูศรีพี่ชูศรีพี่พูดชูศรีสิ
ชูศรี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชูศรี
ชูศรี
ชูศรีชูศรีเชิญยิ้มพูดดิ
ชูศรี เล่นอะไรกันเนี่ย